ดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
กลับเข้าสู่รายการชุมชนแชมเปี้ยนครับ เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์เรายังอยู่กันเรื่องของกินนะฮะ แต่ว่า ช่วงนี้จะพาลงไปที่ภาคใต้ครับ คุณผู้ชมเคยได้ยินเมนูอาหารที่มีชื่อว่านาซิอีแดกำปงบ้างไหมฮะ บอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่ผมเคยได้ยินชื่อนี้นะฮะ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นเมนูอาหารที่แปลกแต่อร่อย เป็นของดีของภาคใต้เลยนะฮะ คนใต้เนี่ยอาจจะรู้จักกันดี เดี๋ยวเราไปดูหน้าตากันดีกว่านะครับว่าเมนูอาหารที่ชื่อว่านาซิอีแดกำปงเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปเลยครับ ที่หมู่บ้านบาราโหมนะฮะที่จังหวัดปัตตานีนะฮะจะพาไปดูนาซีอีแดกำปงครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะเป็นอาหารพื้นเมืองของชาวจังหวัดปัตตานีครับที่มีรูปแบบการรับประทานอาหารแบบท้องถิ่นนะฮะรวมเมนูพื้นเมืองจากวัตถุดิบที่มีภายในท้องถิ่นนะฮะเอามาจัดวางลงบนใบตองแบบนี้ฮะประกอบไปด้วยเมนูท้องถิ่นนะฮะอย่างคูลากุนิงหรือว่าแกงเหลืองกาบูปูโจ๊ะปากูถ้าเกิดเป็นภาษาไทยก็คือยำผักกูดฮะแล้วก็มีน้ำพริกกะปิครับแล้วก็ยังมีผักท้องถิ่นอื่นๆนะฮะแบบนี้นะฮะนี่เอามารวบรวมอยู่ในใบตองแบบนี้นะฮะบอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างนะครับโดยเฉพาะน้ำบูดูโอ้โหเป็นของดีของภาคใต้นะฮะหอมอร่อยมากๆครับราคาเซ็ตทั้งโต๊ะเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่หัวละ99 บาทคุณผู้ชมหุยถูกมากเงินส่วนหนึ่งทางร้านบอกว่าจะหักให้เด็กกำพร้าแล้วก็ไปบริจาคให้มัสยิด2 บาทนะครับถือว่าทั้งอิ่มท้องอิ่มบุญไปด้วยกันนะฮะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับอยากจะไปลองกินเนี่ยไปได้เลยนะฮะรับรองว่าซือดาซุโงะครับซือดะซุโงะฮะเป็นภาษามลายูใช่ไหมภาษามลายูแปลว่าอร่อยมากยกนิ้วให้เลยปรบมือ เอาล่ะเมื่อสักครู่นี้นะฮะเราพูดถึงของดีของเด็ดของภาคใต้ก็คือน้ำบูดูน้ำบูดูปกติก็คือจะเป็นน้ำใช่ไหมเอาไปทำอาหารได้หลากหลายรูปแบบมากๆแต่ว่าเขามีน้ำบูดูที่ผ่านกรรมวิธีแล้วทำเป็นบูดูแท่งเป็นน้ำบูดูแท่งฮะอันนี้คือพกพาง่ายทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการทำบูดูแท่งนะฮะจากอินฟลูเอนเซอร์ตัวน้อยของเรานะฮะเดี๋ยวตามน้องฟ้าแล้วก็น้องรีนไปดูกันเลยครับ
ชุมชนแชมเปี้ยน
วันนี้ชุมชนแชมเปี้ยนจะพาทุกคนมารู้จักกับบูดูแท่งหนึ่งเดียวของโลก
บูดูสะอาดหาดงามวาสุกรีสักขีวัดเก่า
ภูเขาสลิงดงคงวัฒนธรรมงามล้ำเมืองสาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กับพวกเรา
รีนค่ะ
ฟาค่ะ
ที่โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี และที่นี่มีอะไรดีทำไมเราถึงพาทุกคนมาอยู่ที่นี่ ตามไปดูกันเลยค่ะไปกันเลย
ไปกันเลย เอ๊ะรีนน้ำบูดูมันมายังไง มันคืออะไร และบูดูแท่งมันมายังไงหรอ
เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะ เนื่องจากว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของอำเภอสายบุรีนั้นจะเป็นพื้นที่ติดทะเล ชาวบ้านส่วนใหญ่จะนิยมหาปลากันเป็นจำนวนมาก แต่ปลาที่เขานิยมเนี่ยจะเป็นปลาใหญ่ เขาจะไม่นิยมปลาเล็กปลาน้อยกัน และแทนที่เขาจะทิ้งเขาก็ได้คิดวิธีการถนอมอาหารเอาไว้ นั่นก็คือการเอาปลามาหมักกับเกลือและนำมาหมักเอาไว้ในไห และนี่ก็เป็นที่มาของน้ำบูดูนั่นเองค่ะ ส่วนบูดูแท่งเนี่ยเกิดจากโครงงานวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เมื่อเขาได้คิดว่า เอ๊ะจะทำอย่างไรนะให้บูดูนั้นสามารถพกพาสะดวก เป็นของฝากเนื่องในโอกาสต่างๆ ได้ จึงได้เกิดมาเป็นบูดูแท่งขึ้นมานั่นเอง
ค่ะส่วนวิธีการทำบูดูแท่งสำเร็จรูปของเรานะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะเอาปลาที่นึ่งสุกแล้วนำเอาเฉพาะเนื้อค่ะ ทีนี้เราจะใช้น้ำบูดูเนี่ยเทลงไปในกระทะ แล้วก็เอาส่วนผสมทั้งหมดเอาไปเคี่ยวให้แห้งค่ะ ตรงนี้เราจะใช้เวลาประมาณ 3-4 วันค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราเคี่ยวจนแห้งแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปอัดเป็นก้อน แล้วก็นำเข้าเตาอบประมาณ 80-100 องศา ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีค่ะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะนำมาพักให้เย็น แล้วเราก็จะบรรจุห่อเพื่อจำหน่ายค่ะ ค่ะส่วนของบูดูแท่งของเรานะคะ 3 ก้อนเนี่ยจะอยู่ใน 1 กล่อง 1 กล่องราคา 30 บาทค่ะ ส่วนในแพ็คนะคะจะเป็นแพ็คละ 80 ซึ่งจะมีทั้งหมด 9 ก้อนและ 3 กล่องค่ะ ค่ะบูดูแท่งของเรานะคะ ไม่ได้เป็นเพียงบูดูแท่งเท่านั้น เรายังต่อยอดไปสู่น้ำพริกบูดู น้ำจิ้มบูดู จอและหรือน้ำปลาหวานนั่นเองค่ะ
อร่อยนะอเจ้า
และบูดูแท่งของเรานะคะ จะไม่หยุดพัฒนาเพียงเท่านี้ เราจะไปได้ไกลกว่านี้อย่างแน่นอนค่ะ บูดูแท่งสายบุรีแจ้งประชาคาร มีไว้ทานติดครัวเรือนนานไฉนได้ชิมแล้วรับรองจะติดใจ หาซื้อได้ที่อำเภอสายบุรี หรือโทร 073-411-031 ค่ะ และอีกช่องทางหนึ่งคือทางเพจ Facebook โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาแค่เพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าบูดูแท่งแบบนี้จะเป็นผลผลิตแล้วก็จุดเริ่มต้นมาจากน้องๆนะเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์ของน้องๆมัธยม เอาเป็นว่าตอนนี้ฮะเดี๋ยวเราต่อสายครับ ไปคุยกับน้องฟ้าแล้วก็น้องรินสดๆ จากโรงเรียนสายบุรีแจ้งประภาคาร สวัสดีครับ น้องฟ้าน้องรินสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะฟ้าค่ะ ดีค่ะ ที่นี่โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะ
โอ้โห อันนี้คือเหมือนซ้อมกันมานานแล้วนะ ทีมงานผมมือได้ผมมือได้นะ น่ารักน่ารัก อยากจะถามว่าหลังจากที่คลิปเราครับ ไปโพสต์ในเพจชุมชนแชมเปี้ยนของเรา feedback เป็นไงบ้างผลตอบรับ
กระแสตอบรับดีมากเลยค่ะ มีคนติดต่อซื้อมากันเยอะมากค่ะ แล้วก็จากเดิมเนี่ย คนเขาไม่ค่อยรู้จักบูดูแท่งกัน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคนเขารู้จักบูดูแท่งกันเยอะมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
พอเราเห็นเป็นกล่องแบบนี้แล้ว แอบอยากเห็นวิธีการทำบูดูแท่งยากไหม พาไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้
ค่ะเดี๋ยวพาไปค่ะ
ตอนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของ
ส่วนผสมในการทำค่ะ
ก็จะมี น้ำตาลทรายค่ะใบมะกรูด
น้ำบูดู
น้ำบูดู น้ำส้มสายชู
มะนาวแล้วก็พริกค่ะ
อันนี้จะเป็นปลาค่ะ
ปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ย
ปลาตาโตค่ะ
ปลาตาโตโอ้
ค่ะอันนี้จะเป็นของส่วนผสมนะคะแล้วก็เราจะเอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย
ลงไปเคี่ยว
ลงไปเคี่ยวนะคะหลังจากที่มันแข็งตัวใช่ไหมคะแล้วก็เราก็จะเอามาอัดค่ะแล้วก็มันก็จะเป็นก้อน
มันจะจับตัวกันเป็นก้อนแล้วเราก็ต้องนำมาอัดเนี่ย
อ๋อมันจะเป็นก้อนเลย อ๋อโอเค
อันนี้จะเป็นของที่ได้แล้วค่ะ
อันนี้ที่อัดแล้วเรียบร้อย
แล้วก็เราจะนำอันนี้เอาไปอบค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออัดแท่งแล้วไปอบต่ออบใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
10 ถึง 15 นาทีค่ะ
เสร็จสำเร็จจะเป็นยังไงครับหน้าตาขอดูหน่อย
อันนี้คือพอหลังจากเราอบเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำออกมาแล้วก็เราก็จะไปบรรจุเราจะพักให้เย็นก่อนค่ะแล้วก็เราจะบรรจุห่อเพื่อจำหน่ายค่ะ
อ๋อโอเคก็คือหน้าตาก็จะประมาณนี้แหละนะฮะใน1กล่องหรือว่า1ชิ้นนี่คือสามารถทำอาหารได้เยอะแค่ไหนครับ
ประมาณ1ถ้วยเลยค่ะ
หมายถึงว่า1ถ้วยต่อ1ก้อนถูกไหมเอ่ย
1ก้อน1ก้อนต่อ1ถ้วยค่ะ
อุ้ยนี่คือแพ็กเกจเขาดีนะทีนี้เดี๋ยวให้น้องเนี่ยสอนพี่ทำหน่อยได้ไหม
ใช่ค่ะ
ว่าบูดูก้อนเนี่ยทำอาหารยังไงดี
ได้เลยค่ะ
โอเคนะครับวิธีการมีอะไรบ้างเอ่ย
ก่อนอื่นเราต้องมีน้ำอุ่นก่อนเลยค่ะ
แล้วเราจะบี้ค่ะ
บี้
ต้องใช้วิธีการที่
บี้ให้ ใช่ค่ะ
แข็ง
บี้เลยใช่ไหมครับบี้ให้ละลายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเราใช้น้ำอุ่นเนี่ยมันจะละลายเร็วกว่าน้ำอุณหภูมิห้องค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะสมมุติละลายหมดแล้วแล้วยังไงต่อครับ
ถ้าสมมติว่าเราอยากปรุงเราก็สามารถปรุงได้เลยค่ะนี่จะเป็น
ใส่เครื่องเคียงต่างๆค่ะ
เดี๋ยวพี่จะใส่หอมแดงนะครับใส่หอมแดงลงไป เยอะน้อยคือแล้วแต่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วแต่เลยค่ะ
แล้วก็พี่มีเป็นตะไคร้ซอย เอ๋ยดูดีนะแล้วก็มีเป็นมะกรูดซอยด้วยครับ แล้วก็มีเป็นพริกที่หั่นมาแล้วเรียบร้อยนะครับเพิ่มสีสันสวยงาม
ใส่ได้
นี่ แล้วมะนาวด้วยไหมฮะ
ใส่ได้เหมือนค่ะ
เหมือนเป็นยำนะเหมือนเป็นยำโอเค แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับเย้ดูดีดูดี เอาจริงผมเนี่ยไม่ใช่คนใต้วิธีการกินน้ำบูดูเขากินกันยังไงอะ
สามารถคลุกกับข้าวเปล่าได้เลยค่ะ
อ๋อคลุกกับข้าวเปล่าได้เลยเนาะ
ก็กินกับเครื่องเคียงต่างๆพวกผักเป็นต้นค่ะเอามาจิ้มแล้วก็กินกับข้าวได้เลยค่ะ
อ๋อโอเค
บางทีช่วงสิ้นเดือนเราจะกินกับไข่ต้มก็ได้ค่ะ
<laughs> ทำไมเดี๋ยวทำไมต้องกินกับไข่ต้มช่วงสิ้นเดือนด้วย
อยู่ในช่วงหมดประหยัดค่ะ
<laughs> อยู่ในช่วงโหมดประหยัดสิ้นเดือนโอเคอ่ะเดี๋ยวขอชิมนิดนึงชิมนิดนึง อร่อยอะเชื่อเลยว่าถ้าเกิดเราซื้อไปเนี่ยเป็นบูดูแท่งเนี่ยนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนภาคไหนก็สามารถสั่งซื้อบูดูแท่งแบบนี้แล้วก็ไปทำอาหารตามแบบที่ผมทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทำได้ง่ายๆเลยนะแล้วก็คลุกกับข้าวสวยร้อนๆเอาผักสดมาจิ้มกินด้วยแบบนี้อร่อยคือไม่ต้องเดินทางไปถึงใต้ไม่ต้องไปถึงปัตตานีเลยเพื่อใครอยากจะซื้อเพิ่มเติมช่องทางการติดต่อซื้อที่ไหนยังไงฮะ
บูดูแท่งสายบริแจ้งประชาคารมีไว้ทานติดครัวเรือนนานไฉนได้ชิมแล้วรับรองจะติดใจ หาซื้อได้ที่อำเภอสายบุรี หรือโทร 073-411-031 ค่ะ
โอ้โหสุดยอด ปรบมือปรบมืออันนี้ พี่ขอชมเชยเลยนะว่าเป็นน้องๆที่แบบมีความสดใสน่ารักมากๆแล้วก็พูดจาฉะฉานเป็นอินฟลูเอนเซอร์ประจำโรงเรียนประจำชุมชนได้เลยวันนี้ขอบคุณน้องฟ้าน้องรีนมากๆครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมโอเคเนี่ยคุณผู้ชมฮะ นี่เด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะฮะน้ำบูดูแบบนี้นะฮะใครจะคิดว่านี่คือเป็นผลิตภัณฑ์ของเด็กนักเรียนมัธยมแต่วันนี้ฮะใครที่อยากจะได้แบบฟรีๆเรามีเกมครับมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมเล่นกันแล้วก็เดี๋ยวแจกไปเลยฮะเป็นบูดูแท่ง1แพ็คแบบนี้กติกาง่ายมากๆครับหยิบโทรศัพท์กันขึ้นมาฮะแล้วก็เปิดกล้องหน้าเซลฟี่ตัวคุณเองกับรายการณตอนนี้ inbox ส่งมาที่ Facebook Fanpage ชุมชนแชมเปี้ยนของเราได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 17 มีนาคมนี้เท่านั้นนะฮะคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับบูดูแท่ง 1 เซตไปแบบนี้ฟรีๆส่งถึงบ้านนะฮะเดี๋ยวเราจะมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะฮะผ่านทาง Facebook Fanpage ชุมชนแชมเปี้ยนของเรานั่นเองนะครับยังไงก็ร่วมสนุกกันเยอะๆย้ำอีกทีฮะถ่าย 1 2 3 แชะ <laughs> โอเคนะครับอยากจะให้ได้ไปชิมกันจริงๆผมบอกเลยว่ามันอร่อยมากจริงๆนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาใครที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่เดี๋ยวรอติดตามเลยนะเพราะว่าผมมีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆมาฝากกันด้วยช่วงหน้ากลับมาครับ
มีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน